สวัสดีครับพี่น้อง กินซุปผักติ้วมื้อนี้มากินซุปผักติ้วกันครับ อัน <coughs> ผักติ้วมาจากทางทางไหนเถ่า ฮะ
แม่ฝากมา
แม่เฒ่าฝากมาให้ครับฝากมาแต่บึงกาฬครับ
เป็นไงนะติ๋วอ่อนงาม
ใบติ้วซุปใบติ้ว ใส่บักทั่วฟักยาวเอาใส่
บัดนี้
ปลาทูครับมาพี่น้องมาผักกับบ่มีมื้อนี้ครับบ่ได้เก็บ โอ้ แซ่บพี่น้อง อืม อาหารแซ่บตามฤดูกาล ครับ
งามนี่เนาะ
ฮะ
งามนี่
ย่ำนี่ครับใบติ้วอ่อน เมียงกับปลาทูเนี่ยครับ อืมจับให้ด้วยนะครับมือถือกล้องครับวัฒนัทเดี๋ยวจะดำแล้วบัวอาบน้ำแล้วอาบน้ำ จับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ใส่พริกเป็นว่าแล้วครับคุยครับยังไง นี่ครับ แซ่บออกสมสมหอมหอมพี่น้อง ออกสมสมหอมหอม แซ่บ พี่น้อง โดนๆได้กินครับ
ถือลูกโป่งเนาะ
หาในง่ายยุ่นบ่ได้ครับ ใส่กับปลาทู ใส่ข้าวเหนียวครับ เขาเรียกปลาใหญ่ๆ นี่พริกหน่วยพี่น้อง คุยได้ด้วยครับเนี่ย แบบบรรจงเลยครับ แกงใส่ปลาก็มาแซ่บเครื่องเสีย
ผม
หรือยากป่ะ บรุงเล่น
เอาหลงเร็วนะ
แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บก็ซุปใบมะม่วง มีบักถั่วผักนาว มีบักเขือแซมกัน ปิ้งปลาทู ผัดอย่างเดียวเม็ดงา แซ่บกว่าแกงใส่ปลาคอผมจะบอกให้แกงปลาใส่ปลาคอกระแซ่บคือกัน แซ่บไปอีกแบบนึงแต่ว่าอันนี้แซ่บกว่านะครับ อืม
ย่างไง
อืม อันนี้ก็ แซ่บไปจนเหี้ยใจปากเนี่ยจะดำ เบิดแล้วบอก
เด้ ผักติ๋ว
อืม
ยังอยู่
เอาไปแกงใส่ปลาคออีกครับ อาหารตามฤดูกาลพี่น้อง อืม สงครามเกิด น้ำมันแพงทองคำก็ขึ้น ส่วนใหญ่แต่ดำไปขายทองแล้วว่าหันบ่ได้บาทละห้าหมื่นบ่ขายดอกพี่น้อง ผมก็ว่าแต่จังสิไปขายหยังเฮาบ่ได้เดือดร้อนเงินเนาะ <laughs> ขายบ่เฒ่า <laughs> บ่ กำลังสู้รบกันอยู่ครับ อืม
ครับ
ใช่เปล่า
ขอเหนียวบดติบ
ผมบอกให้เลย บ่มีหยังสิแซ่บเท่าซุปใบ ใบติ้วแล้วจริงๆแล้วดอกมันก็แซ่บเด้มันบ่มีดอกครับดอกขาวๆมันน่ะครับ ผักหอมแดงมันมีบ่เท่า
อืมมี
เอามาเอามา
ลืม อันนี้
ครับ กินแล้วแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เขาบ่ไปจิ้มเนาะเออ จริงๆแล้วกินข้าวเจ้า แต่ว่าอาหารยังสิมันกินข้าวเจ้าบ่ได้หรอก มันเป็นเกี่ยวของแซ่บ อืม นี่เราใหม่พร้อมมั้ยบ่ มือถือแกงเราใหม่สู้เบิ่ง เจอพริกอ่อนๆครับ พริกครับ
พระเจ้าก็หุงไว้
หืม
พระเจ้าก็หุงไว้
ข้าวเจ้าถึงจนเที่ยง อืมแซ่บไหมน้องมึงตีเหือรส พอแล้ว
เบิดติบรถเนาะ
เบอร์ตีไปทันจะทำอะไรล่ะครับเขา
หุงหลายบ่ได้ กินข้าวเดี๋ยว เอา
แซ่บเขากระเบิดนี่กระเบิด นี่ก็สิเบิดแล้วครับ
เอามันเบิด
คำเดียวแล้วนะพี่น้อง คุณนะ
พอแล้วบ่
อิ่มแล้ว คำเดียวจอด
หมก
จอดคำเดียว ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว เอฟ ซี ไปแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ